หลายคนก็คุ้นเคยกับกลยุทธ์การลงทุน ดี ซี เอ หรือทยอยลงทุนเท่ากันสม่ำเสมอทุกเดือน กลยุทธ์นี้นอกจากหุ้นแล้วยังใช้กับทองได้ด้วยนะครับ สมมุติเราซื้อทองทุกวันที่หนึ่งมาตั้งแต่เดือนมกราคม หกแปด เดือนละ หนึ่ง บาททองคำจนมาถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกแปด ต้นทุนเฉลี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อยหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ครับ และมีทองทั้งหมด แปด บาท โดยหากเทียบราคาณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ทองแท่งรับซื้อ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่ามีกำไรจากส่วนต่างประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งถือเป็นข้อดีของกลยุทธ์ ดี ซี เอ ที่ช่วยถัวต้นทุนเฉลี่ยนั่นเองครับ คำถามถัดมาแล้วเราจะซื้อทองกับใครดีถึงน่าเชื่อถือสะดวกปลอดภัย ต้องแอป ALLGOLD ของ Aurora Trading เลยครับ เขาเป็นผู้ให้บริการซื้อขายถอนทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์แบบครบวงจร บนแอปพลิเคชัน ALLGOLD ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ราคาเรียลไทม์โดยอ้างอิงตลาดโลกครับ จุดเด่นของเขาอย่างแรกคือความน่าเชื่อถือและความอุ่นใจครับ เพราะ Aurora มีหน้าร้านกว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด สาขา ครอบคลุมทั่วประเทศไทย พร้อมให้คำปรึกษา มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเข้าไปถามที่หน้าร้านได้เลยครับ และเขามีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับทองคำจากนักวิเคราะห์ที่สำนักงานใหญ่บริษัท Aurora Trading เป็นประจำทุกเดือน นอกจากนี้ยังสะดวกมากครับ เพราะสามารถซื้อขายทองผ่านแอป ALLGOLD ได้เลย จะตั้งราคาซื้อขายเองก็ทำได้ อิงตามราคาทองโลก เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลานั่งเฝ้ากราฟ แต่พอรู้จุดที่อยากซื้อหรือขายก็จัดการได้ทันทีครับ และถ้าอยากได้ทองจริง ก็สามารถไปรับได้ที่ร้านทองออโรราในกรุงเทพและปริมณฑล ที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยครับ ไม่ต้องต่อคิวหน้าร้าน สบายใจด้วยการซื้อขายผ่านแอป ALLGOLD แอปที่ตั้งใจทำมาเพื่อคนซื้อทองโดยเฉพาะ อุ่นใจทุกการใช้งานกับแอป ALLGOLD หากมีข้อสงสัยเพียงแวะที่ร้านออโรราพนักงานพร้อมดูแลและแนะนำทุกขั้นตอน ครอบคลุมทั่วประเทศ สองร้อยยี่สิบเจ็ด สาขาครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพียงแอดไลน์ แอท ALLGOLD สอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดาวน์โหลด ALLGOLD ได้แล้ววันนี้ สมัครง่าย ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ